กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวก็เข้ามารับชมช่องน้องก้อยเลี้ยงแพะได้เลยเนาะ วันนี้ก็มาพบพ่อกับแม่น้องอึ่งคือเก่า แม่น้องอึ่งก็ขึ้นมาแต่ตลาด มาแวะเก็บดอกผักติ้วอ่อนๆงามๆมาต้มสุปกับพ่อน้องอึ่ง พ่อน้องอึ่งกำลังเก็บอยู่น้องนาง สบายดีลูกสบายดีป้าลุงไว้ อืม น้องนางเพิ่นก็นอนมาแต่ตลาดไปส่งไก่เพิ่นป้าลุงนะจ๊ะ ไปไปเบิ่งพอเก็บผักติ้วอยู่ลุมปะ ปีนลงดูลูกลงได้บ่ คอยปีนลงลูกอ่าคอยปีนลงรถได้บ่แม่บ่มีมือเจิมช้ำ อ่ะคอยลงกำลังสิลงรถน้องนางก็ลงลงลูกคอยปีนลงเด้อ เออ คอยปีนลง เอ้ยลงได้บ่ อืมคอยปีนลงเออ ไป แม่น้องอื่นดิฟ้าเบิ่งพอน้องอื่นเก็บผักติ้วก่อน น้องอื่นก็ลงรถ น้องนางกำลังไปหาพ่อพุ่นแหละพ่อ อ่าเจ้าพ่อน้องนางเพิ่นก็ไปก่อนแล้วพ่อ น้องนางเพิ่นก็ จุบจุบระวังพลาดเด้อแน่พลาดแหละพ่อน้องอื่นมาน้องนางแน่
แล้วพลาดมาหินมาลูก
นี่ขึ้นโน้นบ่ได้แล้วพ่อ
มามามา
ไอ้พอเจ้าขึ้นพอเจ้าขึ้นเอ้
โอ ย
อ <laughs> ผู้ไปก็พักติ้วเลยพ่อพ่อ
โอ้ยปุ่มกบอยู่ไว้เนาะ
เออ เลย
อีหลาที่ตรงให้พ่อเด้อ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวพักติ้วงามๆพี่พี่ไปพอลุงไป
ถือเอาพอถือเอา เออพอถือก็ยัด
เดี๋ยวพักติ้วงามๆนี่พ่อ
แม่นบ่ดอกผักติ้วดอกซากุระลาวคืออยาก
นี่ ดอกจักุระลาวเฮ็ดยังพอน้องอึ้ง
อันนี้โอ้ย อีคืดอยากกัน ซุปดอกซากุระลาวนี่นะ
เออ กำลังงามเนาะพ่อ
แม่นกำลังงาม
อ่าดอกเพิ่น
กำลังพอดีกินตัวนี้กำลังตุ่มกำลัง
โอ้อยู่เทิงพ่อ
นี่
อ๋อ
ปลูกไว้ในเฮือนก็งามเด้นี่
ดอกซากุระลาว
นี่
พอน้องอึ้งก็พอ
ถ้าอยากเอิ้นอะไรก็อย่าเนาะ
เฮ้ยนางนาง
ฮอดฤดูกาลดอกซากุระลาว
ไม่ใช่นางนาง ฮะ โอ้ยไม่ไม่ตอม พอ งามจะได้ค่ะ ได้เมื่อปลูกไว้อยู่เฮือนเด้เนาะ
แม่น
อืม นางนางเพิ่นก็นอน
ซากุระลาวนี่แซ่บได้ บ่คือดอกซากุระญี่ปุ่นได้กินบ่ได้
กราบสบายดีลูก นางนางเพิ่นนอนจ้ะ
ดอกซากุระลาวนี่ห้วยกินได้เด้อ
อื ม เพิ่นมาแต่ตลาดเพิ่นแล้วนะเพิ่นหาเลยเออโหโหโห
มากินกับซุปอันนั้น
เพิ่นเก็บเอา
ซุปปิ้งปลาทูซุปแล้วก็ปิ้งปลาทู
กลับบ่ติ
กินกับ
แซ่บจ้ะเนาะพอน้องอึ่งว่ามาแล้วก็เลย
โอ้ยต้มใส่ เอาคอให้กระเต็กแล้ว นี่คักๆมันแหละ
เอาบ่มีปลาคอเนาะยามเด็กติ
บอกมาแล้วน้ำลายเฮย แม่นเออกล่องเอาตัวเทิง
เดี๋ยวมันยามงามไปติ เอางาเดียวก็เหลือกินแล้วเนาะพอน้องอึ่งเฮาบ่หลายคน
แม่ กกผักติ้ว เออกกผักดอกซากุระ
ดอกซากุระลาวเด้
แม่น
อยู่ทางเฮาน่ะบ่มีได้อันนี้ เป็นเนี่ยว่าเออจะล่มนะเออจังไงจะ
กกซากุระขาวมันมีสรุป
เฮ้ย ไปจะไป
อัน
ลงดึงล็อก
ซากุระสีขาวสีสีแดงได้
เลย
สีขาวอันนี้
เอ้ย สีขาวตัวนั้นเด้
แม่น
สีแดงน่ะใบแดงๆบ่
แม่นมันสมแห้งตัวน่ะ
อืม สมกว่าตัวนี้เนาะ
ซากุระญี่ปุ่นเลยโอ้ย กินบ่ได้ ซากุระลาวนี่มั่ว
ยอดแดงๆในห้องกับผักเต้าอ่ะ
แม่น
อยู่ในแคมทางแม่น้องอื่นก็มาแต่
แต่น้องอึ่งขึ้นอยาก
ตลาด
เนี่ยเบิ่งหลายมื้อเลยโอ้คือสิแซ่บว่ะ
มาแต่ตลาดทางเมืองเฮือนนะพวก
ต้มใส่ปลาคอป้าโธ่ต้มใส่ปลาคอคือสิคัก
เออไกลไปไกลมาเลี้ยวเบิ่งอยู่เด้
เว้ามาน้ำลายเอ่ย
<laughs>
ปีหนึ่งกินเท่าหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ท้องบ่ดีก่อนนี่
<laughs>
หักดีเก็บท้องนะ
ไล่มาได้จ้ะ กินอันนี้ฮะ
ยางเยิงเพิ่น
เออ
แม่น
เก็บเอางามดูเถอะ อยู่ใกล้แคมทาง แล่นผ่านไปผ่านมา เมื่อนี้ได้ไปตลาดอีกเลยมาแวะเอาเนาะ
แม่น
ว่านเพิ่นโทรมาบอกว่าไปเอาไก่ในเด้อเพิ่นว่า ก็เลยไปเอาไก่กับพ่อน้องอึ่ง
อีพอแหละ
ก็ลงไปส่งเพิ่นขึ้นมาก็เลยมาแวะเก็บเอา
ซื้อกำไรก็ซื้อข้าวจอกข้าวจี่ให้น้องนางกินเบิดเลยแหละ
ใส่น้ำมูกน้ำมันซื้อปลาทูมาปิ้งกินกับนี่
แม่น
ไม่ได้ร้ายแล้ว
หากินน้ำปลาน้ำดงนี่แหละ
เลย
นี่แบบซี่แหละ
ได้สี่ซ่าหาสิบพอได้สี่อยู่ซื้อกิน
แม่น เดี๋ยวได้ก็
กันถ้า
อดเอาสู่เอาแหละ
เลย กันไปหลอกคือแต่เก่ากับไปบ่ได้เนาะ
หัก คันดุก็ แม่น บ่อึดอยู่อึดกินคันดุคันขี้ข้านคือว่าแหละ บ่มีของอยู่ของกิน
พัก อืม เก็บเอาเมื่อแล้วผักหอมก็มีอยู่เฮือนผู้ไปซื้อผักกันติ
นี่ บ่แม่นเว้าได้อันนี้ฮะ คันว่าอยู่แบบนี้ก็เฮาเฮ็ดเฮาบ่อยากร่ำบ่อยากรวย ก็อยากรวยอยู่ดอกแต่ก็ ให้มันพออยู่พอกินก่อน
บ่รวยก็พออยู่พอกินก็เอานะ
เออ คันว่าอันนั้นก็เก็บไปส่งเขาก็ได้
แม่น
แต่ก็ได้พออยู่พอกินนั่นแหละ
เอาไปขายก็พอได้ซื้อของกิน
ไม่ได้ว่าแสนนอนยังมันก็บ่ได้สี่ห้าสิบแสนหนึ่งสี่แหละ
นะ พอได้ซื้อกิน
แม่น
พอพ่อว่าสิร่ำสิรวยแต่คือพอได้กินแต่ละมื้อ
แม่นคันว่าผู้ชอบผู้หาโฮมหิโฮมอาจสิได้อยู่
เอาลูกหลายเอาไก่สิ
แต่ว่าพอน้องอื่นให้ลูกหลาย
ได้นะ
โฮมบ่ได้
ยัง ยังหน่อยให้ลูกอิ่มก่อนก็พอแล้ว
แม่นเห็นบ่งามผมแม่พี่น้อง
นี่คือนางนางกินอิ่มหนาจำมั่มพอเลย
แม่น
นางนางหนาจำมั่มพอ อ่านหายเลยเพิ่นหายเลยนางนาง เออ ดอกมันลายลีกกหนึ่งก็เอาหอดว่าจะสิเต็มถุงอ่ะพอ
โอ้เต็มทงนี่ก็ลวกมันก็ได้หน่อย
ถ้วยหนึ่ง มาต้มมันเปื่อยๆ พวกนั้นแหละงามผูหาบ้านแล้วจนบ้านแห้งอะ สูงจนนะ
เอาหูดนี่เพิ่นก็
เตะอีกแล้วจังหน่อย
เกิดใหม่อีก เกิดใหม่เป็นดอกใหม่
แม่นค่ะ อยู่แคมทางผลดเลนผ่านไปผ่านมา จนร้ายเพิ่นก็ไปลงเก็บเอาเนาะ
ปีหนึ่งมีเท่าหนึ่งได้ บ่ได้กินหลายเทื่อ
แม่นจังหน่อยเพิ่นก็แก่ไปแล้วจังหน่อย
แม่น
จังหน่อยเพิ่นก็แก่กินบ่ได้แหละนะ เมื่อต้มแล้วก็ผักหอมผักหอมมันก็มีอยู่สวนน่ะ
แม่น
ใส่
ถูกใส่
เออ
ดอกซากุระลาวพอน้องอึ่งมักเลย
แม่น
ปีน่ะก็ได้กินเท่านึงหาเก็บท้อง
กินหลายบ่ได้เลย
ท้องบ่ดีก็มัน
กระเพาะลำไส้บ่ดีตอนปิ้งว่าพื้นที่เก็บนะที่ว่าได้
ดอกซากุระลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้าเอ้า เอ้าเนี่ย แม่น้องอึ่งก็
งามๆเลย
หูดอย่างเดียว
ฮักมาให้ป้า
แม่น
พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเพิ่นเบิ่งนี่ ว่าใช่ดอกซากุระลาวมันคืออะไรเนี่ย
แม่น
ดอก ซากุระญี่ปุ่นน่ะอาจจะเป็นสีบัวเนาะ
แม่น
ซากุระซากุระลาวสีขาวเบิ่งนางๆเพิ่นเก็บ
เต็มป่าเลยพ่อแม่พี่น้อง
นางๆเพิ่นเก็บ
เยื่องไปมันอาจสิบ่เห็นเด้อพ่อแม่พี่น้องมันเหลื่อม
มันแดด มันอื่นทักมาเลย เบิ่งดูนางๆก็เก็บพอนางๆคนอื่นเก็บเบิ่งดู
งามๆเลยโอ้
เดี๋ยวไปในฟาร์มมุมใดก็มีแล้วผม
แม่นมุมใดก็มีเบิด
ป้าผู้สาวเห็นจะเบิ่งดูนางๆเฮ็ดจ้างนางๆเหรอ
โอ้คนน้อยเห็ดหยังอันนี้อ่าคนต่ำมั่ม
เอาน้องคนนั้นป้าคนจะมั่งเก็บอันพักนะสิ
สบายดี เจะเห็ดหยัง เก็บเก็บเก็บ
เก็บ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 จะจ้อง
เออโอ้แม่เพิ่นก็นั่งถ่าลูกเพิ่นเก็บผัก
อ่าเก็บเอาลูกเก็บอ่ะ เป็นนอนเด้นางนางเป็นนอน
แม่นคนน้อยก็นอนพ่อแม่พี่น้อง
แม่ให้เอื้อยเพิ่นเก็บก็พอกัน อืม ตื่นไปหลาดแล้วนอนตื่นเด้องานเหืออีก อ่า เหืออีกโอ้ย เก็บเอาลูกเก็บเอา ปกแบบว่า
โอ้ดุอีหลีอันนี้เจ้าอยากบ่ เจ้าอยากเจ้าเก็บเอาบ่ โอ
จักแนวอยู่แนวกิน้นะ
เออคนน้อย
ต้มปลากินดอกไม้ดอกดอกว่าน้องนะ
แม่น
เออ
ปิ้งปลาทูนะลูกเนาะ
ชูชุบ เดี๋ยวแม่ชุบมากินเด้อ
คนหมูป่าพ่อแม่พี่น้องเลย เก็บอย่างเดียว โอ้
สิเว้าดอกนางนางโอ้ยน้องหน่อยเด้
แม่น
น้องหน่อยเว้าเก่งเยอะ น้องนางนี่บ่เยอะ
เออเก็บถูกยอด <laughs> น้องนางเห็ด
เก็บสุดยอดเลย
แม่น
นางนางจับงาได้แม่นบ่มีใบเลย
นางว่าเอาใบสิหลายๆบ่เอาดอกก็อย่าว่ะ
มันสิบ่จมว่ะ
นะ แม่น
อืมแล้วก็เก็บใจนี่ต่างหาก
อ่าเพิ่นเก็บทะนุถนอมเด้อ
เอาไปปลูกไว้อัน ดินแช่เพื่อนคือสิงามเนาะยามใส่ไว้
แม่นเอาสีสูงๆเลยลูกเอางานนะลูกงานนะงานนะ
มันบ่ถึงที่เอางานที่
งานนะ เอ้ย อย่าไปเออดึงไป
เออพี่พี่
ดึงไปทางอีแม่พุ่นไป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 
เอาไป ย่างเอาวะจ้ะ
อย่าไปอย่าไปพงแม่พุ่น
ลองเข้ามา ลองเข้ามา เออไอ้เก็บมาเลย เก็บไปจับมาเออเก็บเอา เออเด็ดนะ
สองแม่ลูกเพิ่นร่วมมือเก็บผักติ้วมาสุบ เก็บดอกกุหลาบลาวมาสุบ
อ่าเก็บไว้
ใกล้สิเต็มถุงแล้ว
เอาพอดีสวยนะ
แม่นเอาพอดีกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
เอาหลายก็ย่านเข็ดกินบ่เบิด
รู้ว่าเลยจะได้เพิ่น
แม่นเสียดาย
ไว้เห็นคนอื่นมาเพิ่นก็แวะเก็บเอาเมื่อชุบ
แม่น เอา จับเอาแน่จับ
อ่าไว้ไว้เนี่ยเออ
เก็บนี่เก็บให้มันเต็มถุงไว้ๆเลยมื้อได้
เก็บนะป้าผู้น้องนางเพิ่นเก็บบ่ เก็บเอาลูกอืมเก็บเอา อ่า อ่านางนางยิ้มแน่เฮ็ดจุ๊บจุนจุนใช่ไหมเด้อ อ่า นิ้วโป้นิ้วโป้ นั่นเออเก็บต่อมาเนี่ยอ่านางนางเกิด แต่จ้างคือยังไงเออ
เต็มถุงแล้ว
เออ อืมเท่าไหร่บ่
อ้าง
เก็บเอาเลิศ
อีกเล็กน้อย เดี๋ยวน้องอึ่งน้องก้อย
แมน
แมงหมักได้ หอมกุ้มๆได้ใส่ผักชีผักหอมเขา
หาเพิ่นหาข้าไปโรงเรียนเนาะแต่เออเพิ่นยังบ่เห็นได้ว่าผักติ้วเป็นดอกเลย น้องอึ้งจมอยู่ว่าอยากกินซุปผักก็แต่ หาเด้อ
โอ้โหหอมโตนใส่
ใส่ผักชีนั่นเนาะ
พูดแบบนี้เลยผมไม่ต้องพูดนี่
เอาพอบ่มีดอกแก่ได้ถ้าว่างาได้มีดอกแก่มันแล้วเขาพูดบ่ได้ เมื่อจังได้เลือกอันหมากเพิ่นเลยอันนี้ว่าบ่มีหมากไม่แต่พูดพูดเอาเลยเด้อ
งาน
นี่พี่น้องงามๆนี่
คือแบบ นี่ งาม
งามๆ
โอ้จูดจูด จูด จูดนี่ นี่เอาในนี่เลยพ่อแม่พี่น้อง
แต่กายยังมาเลือกเอาได้แต่อันหมากเพิ่นหล่นหมดเลย
งาน
งามจังเลย
มีช่องหนึ่งเนาะ ออกชื่อช่องเพิ่นก็ได้เนาะเห็นเพิ่น ไปสูบ แต่ทางนี้ยังบ่ทันเป็นดอก เพิ่นได้กินเลยทางนั้นนะ
ทางเฮายังบ่ปลูกซ้ำ
แม่นครัวปลาแดกที่นะผู้เพิ่นยิงปลานะช่องนั้นนะโอ้คักเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอน้องอึ่งติดตามตลอด
พออึ้งมาเห็นหวานน่ะเด้
แม่นพอน้องอึ่ง มักติดตามผู้หาอยู่หากิน เอฟ ซี ครัวปลาแดกเนาะพอน้องอึ่งกะ
ยอดอ่อนๆ
ติดตามมักแบบว่าผู้ไปหาซอกอยู่หากินนะพอน้องอึ่งจากเบิ่งแบบนั้น วิถีชี พอน้องเอิงก็อยากเบิ่งเพราะว่า น้องเอิง
นี่ก็ป่าหน่อไม้พวก
พอน้องเอิง อยู่ในป่าในดงเนาะมักหาอยู่หากิน
ป่าหน่อไม้ลายเต็มไปหมดพวก ถ้ายามนั่นแหละหน่อไม้สิหลาย
มักหาอยู่หากินน่ะนะ
เออน้องน้ำก็นอนคักพวก
เห็นเพิ่นสุบ
อืม
มื้อน่ะโอ้พอน้องเอิงน้ำลายไหลเลยเว้ย
นอนเลยเธอ
มาเห็น ดอกเต็มจากเครือ
อืม
บ่ได้สู้ออกมาแต่เฮือนก่อนนี่
เพิ่นนอนเพิ่นบอกให้ค่ะ
ช่วงนี้บ่ได้ไปหานั่น
บ่เชื่อ
ไปหาไก่
เพราะว่าเพิ่นบอกไก่ยังน้อยเพิ่นนัดไว้ประมาณเดือนหนึงคือมันใหญ่แบบเพิ่นก็โทรมาบอกก็ไปเอา
แม่น จะไปเสร็จ น้ำกอกน้ำไก่แล้วก็ไปเลี้ยงไก่ไว้
เออ
ไปเก็บธงเลยบ่านี้
เลย ไป
พออยู่พอกินเฮาก็สิหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ อ่า
ไปมื้อ
หลังจากแม่อึ้งกลับมาเทือนแล้วเนาะบัดนี้แม่อึ้งก็สิล้างติ้วต้มบัดนี้ดอกงามอ่า แม่อึ้งก็สิต้มแล้วก็ซุปบัดนี้ เออแน่นแล้วไงจะเอาไปข้างจะไฟต้มก่อน นี่ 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 ต้มใส่ไฟ นี่ ปลาลง ต้มใส่ไฟหลังจากมันสุกแม่น้องอื่นก็สิซุปอ่ะน้องอื่นก็สิหยุดคลิปไว้ก่อนนะ ปะมานี่แม่น้องอื่นก็ต้มแล้วแล้วนี่นั่นนะ ต้มแล้วปั้นแล้วเนี่ยผักหอมใส่นะเดี๋ยวเป็นมัน แม่น้องอื่นก็สิซุปบัดนะเลย ซุปผักติ้วปิ้งปลาทูเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ซุปผักติ้วปิ้งปลาทูนี่ เสร็จน้องก้อยพริกปิ้งปลาทูน้ำมันอื่นไปซุปผักกันนะ
ยังอันนี้อยู่เนาะโดย
ให้กูไปเลยนะ ให้กูถือไปไล่ไก่น้ำนะ
บ่ได้บ่แม่นได้เนาะโดย
น่ะ
ก็ผมกำลังเรือง
ยังอยู่ปิ้งนี่ยังจะปิ้งอะไรยังสุดปลา
โดย อืม
ไว้แบบกินข้าวอะไรขางนอกแน่
โดยน้องก้อยก็ค่ะขาถามไปเบิ่งต้นแม่อยู่ว่าแม่ยังพุ่นแหละเนาะโดยก็ถามไปเบิ่งกันเด้อ
เมนูอื่นสุกแล้วแล้วนี่
อื ม
ซุปผักติ้ว ปิ้งปลาทูนี่ พ่อแม่พี่น้องซุปผักติ้ว
อืมมานั่งลูก
ปิ้งปลาทู นั่งกันนั่งลูกน้องก้อยกินข้าวเป็นได้พอน้องอึ้ง
ขึ้นนั่งกินน้ำกัน ทำมาอืมแซ่บแซ่บ
ป้าคุณน้องหนุ่ยก็ใส่น้องหนุ่ยก็
กินผักธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง
น้องหนุ่ยใช้คำใหญ่บ่น้องหนุ่ยนี่เบิ่งพอน้องอึ้งกินด้วยนี่
อืม
ป้าเจ้า
ว้าว อืม แซ่บเอาเฮ้ยกินข้างนี่เจ้า
เออ
อืม อืมลุกมามามาลูก
ป้าเพิ่นป้าก็ใช้คำใหญ่ๆนี่เพิ่นป้าลุงกู
เอา
ป้าเจ้า
แซ่บแซ่บ
แซ่บผัวเพิ่นว่า
อืมอืมแซ่บเลย
นั่งน้องก้อย พากันกินนั่งเด้อวันนี้ข้าวได้วันนี้นี่เอา
มามา มามา มา
มาเลยต้นหอม
อืมซุปผักติ้วปิ้งปลาทูมันก็แซ่บเลยอยู่ดงอยู่ป่า
มามาลูกมามา ขึ้นมาขึ้นมามากินรถ
อยู่บ้านนอกบ้านนา
กินน้ำกันอีกละ มา
ผักก็เก็บจากสวนนี่น่ะปลูกเต็มสวนอยู่ผักหอมผักหอมมาใส่กัน
มาไหม
อย่าไปดู
นี่เออ
จำหน่อย
อ่ะพี่มาอ่ะ
มากินรถลูก
กินแล้วกินข้าวเด้อเป็นได้น้องก้อย
แซ่บ
มามาลูกมามาที่อายยัง
อ่า แม่น้องก้อยกะสิขอหยุดคลิปไว้ส่ำนี้กันนะ
อืม มาลูกมา มากินของ
ขอบใจป้าป้าลุงที่เข้ามาหับชมช่องน้องก้อยแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณา ขอให้ป้าลุงจงมีสุขภาพแข็งแรง แม่น้องอื่นก็ขอ
คืออยากพ่อแม่พี่น้อง
กล่าวคำว่าสบายด
โอ้ย
ี